ก็คือวันนี้เป็นการหนึ่งเลยช่วยวัดสองสร้างงานสร้างอาชีพ
อืม อืม
อือฮึ
ผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนแต่ก็ถ้าจะให้ฝากก็คืออย่างที่บอกครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบพระดีอ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะที่เขายอมเช่าบูชาเนี่ยก็มุ่งหวังอย่างนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือถ้ามวลสารดีพิธีได้เกจิที่ไปทำน่าเคารพนับถือน่าศรัทธาเนี่ยผมว่าใครก็อยากจะเก็บใครที่ก็อยากจะมาช่วยแล้วก็มากกว่านั้นครับฝากไว้ก็คืออยากให้ช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ อืม ครับ
อืม
ครับ
อยากให้ช่วยวัดที่เขาไม่มี
อืม
อืม
ครับ
อืม
จริงๆวัดที่เขายากจนจริงๆวัดที่เขาไม่มีใครเหลียวแลเข้าไปช่วยเนี่ยจริงๆไม่อยากให้มองแค่เกจิดัง
อืม
มีชื่อเสียงหรืออะไรเงี้ยผมอยากให้พี่ๆเพราะว่าถือว่าเป็นสะพานบุญที่ยิ่งใหญ่ผู้สร้างหลายๆท่านคนที่เล่นหาผ้าใหม่หลายๆท่านเนี่ยเป็นสะพานบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆยังมีอีกหลายวัดที่รอพวกพี่ๆอยู่นะครับ
ครับ